กดไปเลยครับ จ่าย life point ครึ่งหนึ่ง อัญเชิญ Black Magician จาก deck มาเลย จอมเวทมนต์ดำ
これが俺の切り札にして最強のしもべ、
Black Magician
ブラックマジシャン。
จอมเวทมนต์ดำเรา
俺のターン。
เรื่องชั้นกด skill นะครับ Monster Reborn
俺は
จั่วมาเลย ชุบชีวิต นี่ไง ชุบชีวิต Black Magician มา
死者蘇生。
ลุกขึ้นมาอีกรอบ กด Thousand Knife นะครับ มีด แทงแม่งเลย โอ้บอดโล่งจั่วมอนดิ สวย Black Magician อีกใบมาเลย กด skill นะครับ อัญเชิญ normal monster level เจ็ดสูงกว่า โดยไม่ต้องสังเวย มาเลย Black Magician อีกใบ
切り札にして。
ไม่ไง เป็น art อีก art โคตรเท่ ตัวนี้มาจากภาค The Movie นะ โอเคครับเหลือช่อง Alpha F Style นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Yugioh! Duel Links นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นโหมด Legacy Duel เหมือนเดิมนะครับ โหมด Old School เราครับ วันนี้ก็จะมาเอา deck Black Magician จอมเวทมนต์ดำเราครับ deck พระเอก มาเล่นกันครับ หลักๆก็คือจะใส่ในส่วนของธีม Black Magician นั่นแหละครับ จะมีในส่วนของใบ search นะ Magician Rod ไว้ search พวกการ์ดเวทที่ mention ชื่อถึง Black Magician นะ พวก Magic Certain Magic Attack หรือ Thousand Knife นะครับ การ์ดเวทที่เกี่ยวกับ Black Magician นะ หลักๆก็คือจะยืนเป็น Black Magician แล้วก็ search ของทำลายแผงหลังหรือทำลายมอนเขานะ ก็ใส่ในส่วน Monster Reborn ด้วยเล่นคู่กับ skill Destiny Door Monster Reborn นะตัวเป็นส่วนของชุบชีวิต skill มันก็คือ ถ้า life point ของเราอ่ะสองต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ลงไปนะ มันสามารถจั่วเป็นชุบชีวิตแทนนะ แล้วก็ถ้าอีกฝั่งควบคุม monster ที่พลังโจมตี สามพัน หรือมากกว่าเนี่ย skill นี้จะไม่ต้องคำนึงถึง life point นะ ก็สามารถจั่ว Monster Reborn ได้เลย ก็ถ้าอีกฝั่งควบคุมเป็น Blue Eye เนี่ย เราก็จั่วเป็น Monster Reborn ได้เลยนะ ก็เดี๋ยวไปดู replay ก่อนนะครับว่า deck นี้มันจะเล่นมาประมาณไหนนะครับโอเคครับ มาดู replay กันนะ เริ่มก่อน
さあ、
อ่าฮะ มือประมาณนี้ครับ
俺の手札から
กดในส่วนของ
魔法発動。
Magic Certain นะครับ Special Summon Black Magician นะครับ แต่ใน turn นี้คุณจะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษนะ ได้ แล้วก็อัญเชิญได้แค่แบบคว่ำธรรมดานะครับ จ่ายไปครึ่งหนึ่ง เรียก Black Magician มา เลยจอมเวทมนต์ดำ อืม
モンスターへこのまま 押し切れるぜ。
หมอบในส่วนของ Black Forest ไปนะครับ
ドロー。手札から魔法発動。
อ่ะเขากด Magic Certain เหมือนกัน
これが俺の切り。
เหมือนทำเหมือนเราเลยนะครับ
モンスターを伏せるぞ。バトル行け。
เขาตี Black Forest เราครับ
ブラックモンス ター効果発動。
Black Forest นะครับเมื่อมัน จากบน field ลงสุสานเนี่ยสามารถ search การ์ด monster ที่มีพลังพันห้าหรือพลังเอ้ยพลังป้องกันพันห้าหรือต่ำกว่านั้นนะจาก deck ขึ้นมือ search ในส่วนของ Magician Rod มานะครับใบ search Magician เรา
タ ーンエンド。俺は負けない。よし。
Normal Summon Magician Rod นะครับ
モン モンスター効果発動。
search การ์ดที่ mention ชื่อถึง Magician
魔法カード
กด Thousand Knife นะครับ
サウ ザンド魔法カード
ทำลาย monster เขากดไปอีกใบครับ
サウザンドナイフ。ここだ。
ตูมบอกเขาก็โล่ง
モンスター効果発動。
อ่าเขาเป็น Black Forest เหมือนเรานะ เขา search เป็น
魔法発動。死者蘇生。
นักรบ ผมมี Monster Reborn นะชุบขโมย
ここだ。
Black Magician เขามาตีนะครับ
モンスターバトル。これで終わりだ。
ตีไปเลย
行け。うわ
ก็เล่นประมาณนี้สำหรับ deck Black Magician
負けたかお前の。
ก็เดี๋ยวไปดูกดเกมจริงเลยมา นะครับ เจอเพกาซัส น่าจะเจอ deck ตูนเหมือนเดิมแน่เลย
遊戯王デュエル。
ที่เคยเจอ
行くぜ。俺のターン。
เคมี Magic Certain กดไปเลยครับจ่าย life ไปครึ่งหนึ่ง
手札から魔法。
อัญเชิญ Black Magician จาก deck มาเลย จอมเวทมนต์ดำ
これが俺の切り札にして最強のしもべ、
Black Magician
ブラックマジシャン。
Shadow นี่จอมเวทมนต์ดำเราปึ๊บ อือฮึทำอะไรไม่ได้จบ turn ไหม
ターンエンド。
私にはユウの心が読める。私のターン、ドローです。
ประธานเพกาซัส
いきますよ。モンスターをこう、さあ、いき。
Advanced Drive ไม่ใช่ deck ไม่ใช่ตูนว่ะ
それでは、
เฮ้ย
モンスターをアド手札から装備魔法です。
Guard by choosing เอ ที เค Def
バトルです。
อ๋อบวกเจ็ดร้อยเหรอ
さあ、モンスターで攻撃。
เออ เรามีครีโบ ถ้าเราปาแล้วเราจะไม่ได้รับความเสียหายจากการต่อสู้ เออ ปาไป
敵の攻撃に触れた瞬間、クリボーは誘爆する。お前の攻撃は届かないぜ。
เฮ้ย โหลด โหลดอะไร เฮ้ย
ターン終了。
俺は決して負けるわけにはいかない。俺のターン。
เทิงชั้นกด skill นะครับ Monster Reborn
俺は
จั่วมาเลยชุบชีวิตนี่ไงชุบชีวิต Black Magician มา
魔法発動、死者蘇生。
ลุกขึ้นมาอีกรอบ
これが俺の切り。
Black Magician กด Thousand Knife นะครับ
魔法カード
มีด แทงแม่งเลย
サウザンドナイフ。
โอ้บอดโล่งตีไป
バトルだ。行けブラックマジシャン。ブラックターン
Black Magic
まだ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 これからです。私のタドロー。
เรามี Black Magician ยืนค้ำไว้อยู่นะ
モンスターを伏せ
โอเค เขามอบ
ます。ターン
俺は
แล้วเขา
エンド。
負けない。
ไม่มีอะไรจะสู้เราแล้ว
俺は
จั่วมอนดิ
このカードを信じるぜ。
สวย Black Magician อีกใบมาเลย
手札から魔法発動。
กด skill นะครับ อัญเชิญ normal monster level เจ็ดสูงกว่า โดยไม่ต้องสังเวย มาเลย Black Magician อีกใบ
こ れが俺の切り札にして最強のしもべ、ブラックマジシャン。
Black Magician ไม่ไง เป็น art อีก art โคตรเท่ ตัวนี้มาจากภาค The Movie นะ เอาจัด ไปเลย
バトルだ。頼むぞ。
もちろん
モンスター攻撃だ。
เอ้ยเชี่ยเอ้ย มันหมอบอะไรอะ
読んでいました。
Red Sphere Effect
モンスター 効果発動。
แต่กูยังตีได้ไง
これで決める。
นี่ไง
ブラックマジ
Black Magic ประธานเบกาซัสหรอ
仲間の心が
มึงมีดวงตาพันปีแล้วไงวะ
私のミレニアムアイの。
กูมีตัวต่อพันปีไง
いいデュエルだ。
กดไลค์ไปหนึ่งทีนะครับ ชนะมันในการ์ตูนนะ อีกฝ่ายเขามีอ่านจิตเราได้ แต่ในเรื่องยูกิมันใช้ดวงต่อพันปีเปลี่ยนสับจิตวิญญาณยูกิสองคนนะทำให้เพกาซัสมันเดาทางไม่ถูก มันเลยให้ชนะในภาคแรกไปนะ ใครที่ดูภาคแรกจบก็จะ get โอเคครับสำหรับ deck Black Magician ก็จบไปประมาณนี้นะ ก็เล่นสำหรับเบียว Black Magician ฮะมูโตยุกิ มาเล่นกันได้ในโหมดนี้ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม